อาการทอนซิลอักเสบของเรา มันจะเป็นยังไงบ้างคะพี่ผ่องขึ้น
จะแสบคอทานอาหารเข้าไปก็มันจะปวดแสบปวดร้อนแล้วก็ระคายเคืองค่ะ
ค่ะ
ทำให้เราเกิดความรำคาญมันทานอะไรก็ไม่ได้มันอยู่มันหงุดหงิดอยู่ตลอดนอนไม่ค่อยหลับตอนกลางคืนเวลากลืนน้ำลายมันก็จะเคืองเคือง พอดี search ในอินเทอร์เน็ตก็ไปเจอยูคอ
อือหือ ค่ะ
อ่านที่เขาแนะนำไปก็เลยตัดสินใจเจ็ดวันมันก็รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นแผลมันก็เริ่มเริ่มหายหายมันแห้งๆไปทานอะไรก็มันมันไม่ค่อยระคายเคืองแล้ว
โอ้ ค่ะ อ่าตอนนี้
เดี๋ยวนี้หายขาดแล้วคือว่ามันไม่เจ็บแล้วทานได้ปกติหลับปกติใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ
นะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่พัทยาค่ะแล้ววันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าค่ะลูกค้าเคสนี้นะคะเป็นโรคทอนซิลอักเสบค่ะใครนะที่มีอาการแบบนี้นะคะกลืนอะไรก็จะเจ็บคอนะคะหรือว่าคอเป็นหนองตลอดเวลานะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะว่าที่ผ่านมาอาการเป็นยังไงบ้างแล้วทานตัว Balance U Core นะคะอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ฉันนางผ่องศรีทรัพย์นิติไพบูลย์ค่ะเป็นอาชีพค้าขายค่ะ
ค่ะ
อายุห้าสิบห้าปี
ค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะให้หนูเรียก
ชื่อผ่อง
พี่ผ่องนะคะพี่ผ่องคะก่อนมาเจอ Balance U Core อาการทอนซิลอักเสบของเราเป็นมานานกี่ปีแล้วจ๊ะ
เป็นประมาณ สองสาม ปีค่ะ
อ่าฮะสองสามปีแล้วมีการไปพบแพทย์
ไปพบแพทย์แล้วก็ได้ยาแก้อักเสบมาแล้วทานก็ไม่ไม่หายค่ะ
อือหือ ค่ะอาการมันจะเป็นยังไงบ้างคะพี่ผ่องเวลามันมันเกิดขึ้น
มันจะแสบคอทานอาหารเข้าไปก็มันจะปวดแสบปวดร้อนแล้วก็ระคายเคืองค่ะ
ค่ะ คืออย่างที่บอกว่ามันมันเป็นหนองที่คอใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นหนองค่ะ
ก็คือในระยะเวลาสองสามปีเนี่ยอาการมันขึ้นมาตลอดเลย
มันจะเป็นเป็นหายหายค่ะถ้าทานยาแก้อักเสบไปมันก็บรรเทาไป
อือหือ อือหือทีนี้มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันยังไงบ้างพี่ผ่อง
มันก็มันทำให้เราเกิดความรำคาญมันมันมันทานอะไรก็ไม่ได้มันอยู่มันหงุดหงิดอยู่ตลอดเลยอะ
อือหือ อ่าฮะทีนี้แล้วการหลับนอนล่ะคะมันมันส่งผลไหมคะ
หลับนอนก็ ส่งผลค่ะนอนไม่ค่อยหลับตอนกลางคืนเวลากลืนน้ำลายมันก็จะเคืองเคืองค่ะ
ก็ส่งผลไปถึงทั้งวันเลยแล้วกันนะคะทั้งตอนกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยนะคะทีนี้ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกวิธีการรักษาให้ผ่าตัดอะไรหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้แนะนำก็ให้ยาแก้อักเสบมาให้ยาแก้อักเสบมาค่ะ
พอพอเป็นก็แค่ยาแก้อักเสบนะคะทีนี้พี่ผ่องเคยมีการหาอาหารเสริมมาลองทานดูไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะพอดี search ในในอินเทอร์เน็ตก็ไปเจอยูคอ
อือหือ ค่ะ
ก็เลยทดลองเอามากระปุกแรก
ตอนที่ search เข้าไปค่ะเจอหลายแบรนด์ไหมคะหรือว่าเจอ Balance U Core เลย
เจอ Balance U Core เลยก็เลยเห็นก็อ่านอ่านที่เขาแนะนำไปก็เลยตัดสินใจเพราะว่าไปหาไปรักษาที่ไหนมันก็ไม่หายค่ะ
อือหือ อันนั้นคือถึงจุดที่เราไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ทีนี้เมื่อก่อนพี่ผ่องมีการเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่ปะคะหรือว่าไม่ได้เชื่อ
ไม่ ไม่ได้เชื่อไม่อะไรค่ะ
อือหือแต่ว่าครั้งนี้มันต้องลองแล้วแหละ
เพราะว่า ใช่ค่ะ
นะคะสั่งมาลองครั้งแรก Balance U Core ประมาณกี่วันคะที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอาการมันดีขึ้นนะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เดียวเจ็ดวัน
ค่ะเจ็ดวันมันก็รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น
อ๋อ พี่ผ่องช่วยขยายความว่าดีขึ้นหน่อยว่ามันรู้สึกยังไงบ้าง
แผลมันก็เริ่มเริ่มหายหายมันแห้งๆไปทานอะไรก็มันมันไม่ค่อยระคายเคืองแล้ว
ค่ะ อ่าคือเราจะรู้สึกของเราเองได้เลยปกติการทานเนี่ยวันละกี่เม็ด
ค่ะ อาทิตย์แรกสองสองแคปซูลก่อนนอนนะคะ
อ่า เพียงแค่เจ็ดวันนะอาการดีขึ้นแล้วตอนนี้ทานมากี่กระปุกแล้วคะ
ค่ะ ประมาณสิบกระปุกทานต่อเนื่องมาเลย
โอ้โห นะคะแล้วยังมีอาการอยู่ไหมคะตอนนี้
เดี๋ยวนี้หายขาดแล้ว
พี่ผมพูดว่าหายขาดแล้ว
คือว่ามันไม่เจ็บแล้วทานได้ปกติค่ะ
ไม่มีอะไรเลยก็คือไม่ต้องไปพบแพทย์ไม่ได้
ไม่ต้องไปพบแพทย์แล้ว
อ๋อดีมากเลยทีนี้การหลับนอนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ หลับปกติใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ
นะ อ่านะคะอยากให้พี่ผ่องช่วยฝากเกี่ยวกับคนที่เขามีอาการทอนซิลอักเสบนะคะแล้วเขากำลังหาข้อมูลอยู่เลยและเผื่อเขามาเจอคลิปนี้ให้พี่ผ่องช่วยฝากให้เขามาทานตัว Balance U Core หน่อยค่ะ
อ๋อก็เขาของเขาใช้ดีจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
ใช้ใช้ได้จริงๆคือว่าตอนแรกก็ทดลองใช้กระปุกเดียวก่อนเอามาทดลองใช้ตอนหลังก็รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยใช้ต่อต่อต่อเนื่องมาเลยตอนนี้
อือหือ ค่ะ ค่ะ อืมและตอนนี้ก็ทานอยู่เป็นประจำเลย
ก็
ก็เต็มสิบคะแนนให้ Balance U Core กี่คะแนนคะ
ก็ให้เต็มสิบเลยค่ะ
อ่าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วชิวถามอีกนิดนึงค่ะว่าราคามันแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้อะ
ไม่แพง
อือหือ
มันมันคุ้มที่ว่าเราหายอ่ะเคยไปหาหมอไปหาหมอก็ได้ยาแก้อักเสบมามันก็ระคายเคืองกระเพาะอีก
การรักษาคือมีอย่างเดียวคือทานยาทานยาอย่างเดียว
ปกติ ค่ะ ทานยาอย่างเดียว
ก็วันนี้ขอบคุณพี่ผ่องมากนะคะที่
ขอบคุณค่ะ
ไว้ใจให้ Balance U Core ดูแลสุขภาพวันนี้นะคะชิวก็เลยเอา Balance U Core มามอบให้พี่ผ่องอีกสามกระปุกเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
นะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆเลยนะคะก็สามารถดูแลร่างกายนะคะฟื้นฟูสามารถเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ด้วยนะคะทานได้ทุกวันเลยนะคะเพราะว่า Balance U Core นะคะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องนะคะอย่าปล่อยให้ร่างกายเป็นหนักๆแล้วค่อยรักษานะคะเพราะว่าวันนั้นมันอาจจะสายเกินไปนะคะก็ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆนะคะของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะเหมือนกับเคสของพี่ผ่องนะคะก็ติดตามชมได้นะคะที่ Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะวันนี้ชิวกับพี่ผ่องนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ